โอกาส ความหวัง การรอคอย สันติสุขกลับคืนมาอีกครั้ง พบกับข่าวสารความเคลื่อนไหวในรายการใต้สันติสุข
ใต้สันติสุข
บินลาบินมา บินเรื่อยมา เล่นลม ชื่นชมธรรมชาติอันที่งามสะอาดตา
เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา ตามแนวคิด ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่เมืองต้นแบบ สามเหลี่ยม มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการใต้สันติสุขนะคะทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะส่งกระจายเสียงด้วยระบบ FM ความถี่ 102.25 MHz นะคะดิฉันดีเจเล็กค่ะเฉลียวอินยิ้มทำหน้าที่ดำเนินรายการนะคะท่านผอ.อรวินบุตรวงศ์นะคะผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุพรรณบุรีควบคุมการผลิตรายการค่ะในช่วงของปีนี้ค่ะเรื่องของนโยบายต่างๆของรัฐบาลในการที่จะแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะในการที่จะน้อมนำหลักแนวพระราชดำริเข้าใจเข้าถึงพัฒนาแนวคิดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็โครงการในพระราชดำริต่างๆเนี่ยไปใช้ในการพัฒนาพื้นที่แล้วก็คุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะตลอดจนแผนงานและก็โครงการต่างๆที่เป็นข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีที่ต้องการช่วยเหลือ ในส่วนของผู้ที่มีความคิดเห็นต่างนะคะให้กลับเข้ามาสู่สังคมแนวทางสันติได้นะคะมีโครงการพาคนกลับบ้านให้กลับมามีชีวิตตามปกติสุขและก็ปลอดภัยนะคะรวมทั้งเรื่องของการขับเคลื่อนโครงการเมืองต้นแบบสามเหลี่ยมมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนะคะซึ่งก็เป็นการต่อยอดในห่วงของปี 2560 ถึง 2563 ค่ะการพัฒนาเศรษฐกิจและก็สังคมจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะใน3พื้นที่ไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสแล้วก็อำเภอเบตงจังหวัดยะลาด้วยนะคะรวมทั้งประเด็นยุทธศาสตร์ต่างๆก็จะนำเสนอในผ่านรายการของเราแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะต้องการให้พี่น้องประชาชนในหลายๆพื้นที่ทราบความเคลื่อนไหวแล้วก็รวมพลังที่สำคัญที่สุดนะคะในการที่จะช่วยกันสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นนั่นก็คือเรื่องของแนวคิดที่ถูกต้องเกี่ยวกับวิถีชีวิตขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะรวมทั้งหลักคำสอนทางศาสนานะคะซึ่งถือว่าเป็นอัตลักษณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้การดำรงชีวิตความเป็นอยู่ซึ่งถือว่าเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมที่มีความแตกต่างแต่ว่าสามารถอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะนี่คือเรื่องราวดีๆที่มีในพื้นที่ภาคใต้อีกเยอะแยะเลยทีเดียวนะคะสิ่งสำคัญที่สุดจะเป็นการนำเสนอเรื่องราวที่เป็นจริงนะคะพี่น้องประชาชนได้รับทราบข้อมูลต่างๆนะคะซึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาดูนะคะว่าในส่วนของภาครัฐนะคะมีโครงการดีๆอะไรบ้างในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้พักสักครู่ค่ะ
เธอร้องไห้ เธอร้องห่ม จะเหลือชื่นชมส่วนใดในชีวิต เมื่อเดินหลงทางไม่ถูกหลงผิด โอชีวิตลิขิตสวรรค์ แต่ทางทุกนั้นสวรรค์ปกปิด โอชีวิตลิขิตสวรรค์ บาดเจ็บ สักกี่ครั้งสวรรค์ ฟื้นตื่นร้องไห้สะอื้นกี่คืนโหดร้าย สมสารโซเซ ร้อนเรหารักใหม่ เจ็บปวดใจเมื่อรู้รักจากหวัง พึ่งพาฝากฟังหัวใจใครเก็บ เจ็บปวดเจ็บกว่านี้มากไหม ฝ่าด่าน ชีวิต อุปสรรค ทนฝืนสังคมคมคืนหยิบยื่นโง่เรา เธอวิ่งไขว่คว้าวางกลบลบเงา ชีวิตเปื่อนขาวปวดร้าวแค่ไหน เรียนรู้โลกใหม่ เรียนรู้ถูกผิด ปล่อยวางชีวิตตามลิขิตสวรรค์ ลืมความใฝ่ฝันเพราะสวรรค์ปกปิด วางปล่อยชีวิตตามลิขิตสวรรค์
ชายแดนใต้ เมื่อคุณมาสัมผัสแล้วคุณจะรัก ชีวิตดีดีที่ชายแดนใต้
ชื่อเสียงของไก่เบตงเป็นที่รู้จักของคนไทยทั่วประเทศ แต่ประวัติความเป็นมาของไก่เบตงเป็นอย่างไรนั้น วันนี้ทีมงานชีวิตดีๆที่ชายแดนใต้ จะนำทุกท่านไปเจาะลึกถึงที่มาที่ไปของไก่เนื้อชื่อกระฉ่อนนี้ครับ เบตงใต้สุดแดนสยามมีความหลากหลายทางวัฒนธรรม รวมทั้งเรื่องอาหารที่โดดเด่นเป็นที่รู้จักของชาวไทย และประเทศเพื่อนบ้าน ทั้งมาเลเซียและสิงคโปร์ นั่นคือเมนูที่ทำมาจากไก่เบตง ร้อยตำรวจตรีอุดมลักษณะเจ้าของฟาร์มไก่เบตงคีรีเบบอกว่า ไก่เบตงเป็นไก่พันธุ์พื้นเมืองที่นำพันธุ์มาจากประเทศจีน ที่เรียกว่าไก่กวางใส ซึ่งเป็นไก่ที่มีต้นกำเนิดมาจากไก่พันธุ์แลนซาน เริ่มเข้ามาในเมืองไทยครั้งแรกเมื่อประมาณ100 ปีที่ผ่านมา จึงได้ชื่อว่าไก่เบตง เพราะถือว่ามีการเลี้ยงในอำเภอเบตงเป็นครั้งแรกในประเทศไทย และถือเป็นสัญลักษณ์ของเมืองเบตงที่อยู่ใต้สุดแดนสยามด้วยสำหรับไก่เบตงพันธุ์แท้ต้องมีหงอนสีแดงสด ขนสีเหลืองทอง บั้นท้ายตัด คอและขาแข็งแรง หากโตเต็มที่บางตัวมีน้ำหนัก 4-5 กิโลกรัม เกษตรกรในพื้นที่จะนิยมเลี้ยงแบบปล่อยธรรมชาติให้ไก่หากินเอง ทำให้เนื้อแน่นมีรสชาติอร่อย แตกต่างจากการเลี้ยงไก่แบบขัง ที่จะอ้วนมีไขมันสะสม เนื้อไก่ไม่แน่น ลูกค้าจะรู้ถึงความแตกต่าง และราคาก็จะต่างกันด้วย เพราะแม้ไก่เลี้ยงขังจะมีน้ำหนักมาก แต่ก็ได้ราคาน้อยกว่า โดยซื้อขายกันที่กิโลกรัมละ 180 บาท ส่วนการเลี้ยงไก่แบบธรรมชาติจะอยู่ที่กิโลกรัมละ 220 บาท ซึ่งต้องใช้เวลาในการเลี้ยงนาน หากเปรียบเทียบกับไก่เนื้อทั่วไปจะใช้เวลาเลี้ยงเพียง 5 สัปดาห์ แต่ไก่เบตงนั้นจะใช้เวลาเลี้ยงถึง 16 สัปดาห์หรือ 4 เดือน บางครั้งอาจจะต้องเลี้ยงถึง 6 เดือนเลยทีเดียว จากชื่อเสียงและราคาของไก่เบตงนี่เองทำให้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ได้เสนอจัดตั้งหมู่บ้านไก่เบตงที่ตำบลตาเนาะแมเราะอำเภอเบตงขึ้น ด้วยการแจกลูกไก่เบตงให้กับชาวบ้าน เพื่อส่งเสริมให้พื้นที่อำเภอเบตง เป็นพื้นที่ของการเลี้ยงไก่พันธุ์เบตง มีการสนับสนุนด้านวิชาการและการตลาด แนะนำการเลี้ยงเชิงเศรษฐกิจที่สามารถประสบความสำเร็จได้ เพื่อมุ่งหวังให้เกษตรกรมีความมั่นคงในอาชีพ ลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม เป็นการพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างเป็นรูปธรรมต่อไป นี่คือประวัติความเป็นมาของไก่เบตง ไก่เนื้อในตำนาน ซึ่งหากใครมาเบตงแล้วไม่ได้ชิมไก่สับเบตง ถือว่ายังมาไม่ถึงอำเภอเบตงครับ อดินันท์ มลี สวทเบตง รายงาน
ชีวิตดีดีที่ชายแดนใต้
สามเหลี่ยมมั่นคง มั่งคั่งยั่งยืน เข้าใจ เข้าถึงพัฒนา ตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่เมืองต้นแบบสามเหลี่ยมมั่นคง มั่งคั่งยั่งยืน คือการพัฒนาพื้นที่และคุณภาพชีวิต เศรษฐกิจดี มีสุขและปลอดภัย สังคมใต้ขืนสันติสุข ที่คงความเป็นอัตลักษณ์ของพี่น้องชาวใต้
ค่ะท่านผู้ฟังคะกลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการใต้สันติสุขนะคะวันนี้เนี่ยเราก็ จะมาพูดคุยนะคะในส่วนของความพร้อมต่างๆที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เราจะช่วยเหลือ คนว่างงานจากสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยนะคะถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเลยทีเดียวนะคะซึ่งทางด้านของท่านพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรค่ะเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่าสอบต.นะคะท่านก็เป็นประธานการประชุมเพื่อหารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะที่โรงแรมรามาการ์เด้นกรุงเทพมหานครอันนี้ก็ต้องการที่จะรวบรวมผลการดำเนินการเสนอต่อคณะกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนใต้นะคะ ซึ่ง ก็มีการรายงานความคืบหน้าในการดำเนินการปรับเมืองจะนะนะคะเพื่อที่จะ รองรับการขับเคลื่อนเมืองต้นแบบสามเหลี่ยมมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนะครับ ตลอดจนการรายงานความคืบหน้าการดำเนินการพิจารณามาตรการส่งเสริมการลงทุนในพื้นที่พัฒนาพิเศษเฉพาะกิจนะคะ ต้นแบบ เมืองต้นแบบจะนะตามมติของคณะรัฐมนตรีค่ะพร้อมกันนี้นะคะก็มีการพิจารณาโครงการนำเรือประมงออกนอกระบบนะคะโดยเฉพาะจังหวัดปัตตานีเนี่ยเป็นกรณีเร่งด่วนเนื่องจากว่าจะมีการจัดทำปะการังเทียม พื้นที่ชายฝั่งทะเลนะคะพร้อมพิจารณาแผนปฏิบัติการช่วยเหลือแล้วก็พัฒนาแรงงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่เดินทางกลับจากต่างประเทศภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ด้วยนะคะซึ่งจากการรายงานความคืบหน้าการประชุมในครั้งนี้เนี่ยนะคะสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดสงขลาก็ได้จัดการประชุมคณะกรรมการที่ปรึกษาผังเมืองรวมจังหวัดสงขลาแล้วนะคะเพื่อขอแก้ไขกฎกระทรวงให้ใช้บังคับผังเมืองรวมจังหวัดสงขลาพ.ศ. 2559 นะคะตามมาตรา 35 แห่งพระราชบัญญัติการผังเมืองพ.ศ. 2562 นะคะซึ่งคณะกรรมการที่ปรึกษาผังเมืองรวมได้ส่งรายงานการประชุมไปยังกรมโยธาธิการและก็ผังเมืองนะคะ เพื่อดำเนินการต่อไปโดยมีขั้นตอนการดำเนินการ 8 ขั้นตอนด้วยกัน เป็นระยะเวลาไม่น้อยกว่า 1 ปีนะคะสำหรับการดำเนินการแก้ไขปัญหาว่างงานเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 หรือว่าโคโรนา 2019 เนี่ยนะคะทางสอบต.เองก็ร่วมกับหน่วยงานในระดับจังหวัดค่ะก็มีการแจกจ่ายถุงยังชีพการแก้ไขปัญหาเร่งด่วนเฉพาะหน้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางข้ามแดนของผู้ป่วยที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้แล้วก็คุณแม่ที่คลอดลูกในช่วงของ การ ปิด ข้ามแดนรวมถึงการนำทรัพย์สินบางส่วนไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ของประชาชนกลับไทยแล้วก็มีการส่งเสริมการทำการเกษตรอย่างยั่งยืนเพื่อสร้างอาชีพในโครงการต่างๆของสอบต.นะคะรวมทั้งมีการจัดทำแผนปฏิบัติการช่วยเหลือแล้วก็พัฒนาแรงงานไทยในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้กลุ่มที่เดินทางกลับจากต่างประเทศอันนี้ก็ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะคะซึ่งก็มีเป้าหมายเพื่อที่จะพัฒนาอาชีพสร้างรายได้ต่อการพัฒนาชีวิตแรงงานไทยที่เดินทางกลับจากต่างประเทศอันนี้ก็ต้องการสร้างความยั่งยืนนะคะท่านผู้ฟังคะถ้าพูดถึงเรื่องของการที่จะช่วยเหลือ พี่น้องในกลุ่มของแรงงานต่างๆเหล่านี้ถือว่าเป็นเรื่องที่มีประโยชน์มากมายทีเดียวเพราะว่าในช่วงของสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยไม่เฉพาะพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เท่านั้นนะคะในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยก็ประสบปัญหาต่างๆเหล่านี้มากมายทีเดียวนะคะแต่ว่าการช่วยเหลือ ในส่วนของประเทศไทยของเราเนี่ยจะช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่มาโดยตลอดค่ะ ส่งต่อกันอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะท่านผู้ฟังคะเป็นเรื่องของการสนับสนุนอุปกรณ์กีฬาส่งเสริมเยาวชนประชาชนในพื้นที่นะคะให้หันมาเล่นกีฬาเพื่อที่จะสร้างสันติสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ ซึ่งทางด้านของสอบต.เองนะคะหรือว่าศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย ก็ได้มีการขับเคลื่อนนโยบายการสร้างเสริมสุขภาพกายและก็สุขภาพจิตของประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ มุ่งเน้นให้ประชาชนมีพลานามัยที่ดีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บสุขภาพจิตดีและก็มีอายุยืนยาวอย่างมีคุณภาพนะคะนั่นก็คือเป้าหมายสำคัญของสอบต.ในการรณรงค์และก็ส่งเสริมการเล่นกีฬา ถือเป็นบทบาทที่สำคัญของการพัฒนาพื้นที่อย่างหนึ่งนะคะโดยให้เยาวชนและก็ประชาชนทุกคนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สร้างความรักความสามัคคีรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยสร้างการมีน้ำใจเป็นนักกีฬาค่ะนอกจากนี้นะคะเยาวชนในพื้นที่ก็ยังได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลินในการร่วมกิจกรรมซึ่งก็เป็นการเชื่อมโยง ความรู้สึกที่ดีต่อหน่วยงานในภาครัฐกับประชาชนในพื้นที่อีกด้วยนะคะแล้วก็สำหรับเยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ได้รับการสนับสนุนจากโครงการมอบอุปกรณ์กีฬาต่อเนื่องและก็ยังคงมีการขยายต่อยอดให้กับประชาชนชุมชนสถานศึกษาหน่วยงานภาครัฐและก็ภาคเอกชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะเพื่อส่งเสริมด้านการกีฬานะคะทางด้านของนายเฟาซัน สแลแตเยาวชนบ้านกือแลหมู่ที่3อำเภอรามันจังหวัดยะลานะคะหนึ่งในเยาวชนที่ได้รับการสนับสนุนโครงการมอบอุปกรณ์ของศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะก็ได้กล่าวความรู้สึกนะคะที่ได้รับอุปกรณ์ในครั้งนี้ว่าดีใจมากนะคะที่ได้รับการสนับสนุนอุปกรณ์กีฬาในครั้งนี้ต้องยอมรับนะคะว่าในพื้นที่บ้านกือแลนั้นเยาวชนให้ความสนใจด้านกีฬาฟุตบอลเป็นอย่างมากแต่ว่าขาดโอกาสหลายๆด้านค่ะท่านผู้ฟัง นั่นก็คือ อุปกรณ์การเล่นกีฬาซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็จะได้ลูกบอลเก่าๆนำเงินจากกลุ่มเพื่อนๆมาซื้อลูกฟุตบอลเพื่อมาเล่นแข่งขันแล้วก็ฝึกซ้อมช่วงเย็นๆแต่เมื่อสอบต.เนี่ยได้สนับสนุนลูกฟุตบอลก็ทำให้มีกำลังใจในการเล่นกีฬามากขึ้นแล้วก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีแล้วก็อยากให้มีกิจกรรมดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะคะเช่นเดียวกับนางสาวซูยานา กาลีอุมาเจ้าหน้าที่ปกครองอำเภอกระเพาะจังหวัดปัตตานีก็ได้กล่าวความรู้สึกในครั้งนี้ด้วยว่าขอบคุณสอบต.นะคะที่ได้มอบอุปกรณ์กีฬาให้กับชุมชนในพื้นที่ตำบล การุบีอำเภอกระเพาะจังหวัดปัตตานี ซึ่งก็เป็นการส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงมีน้ำใจเป็นนักกีฬาการสร้างสัมพันธ์ที่ดีในชุมชนสังคมซึ่งการได้รับการสนับสนุนอุปกรณ์ในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นขวัญกำลังใจแก่ชุมชนอย่างมากทีเดียวแล้วก็ต้องขอขอบคุณศอบต.ที่ให้การสนับสนุนกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้ประชาชนได้ใช้ชีวิตในพื้นที่อย่างมีความสุขเพิ่มมากขึ้นนะคะอย่างไรก็ตามศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้ความสำคัญต่อการส่งเสริมให้เยาวชนแล้วก็ประชาชนสนใจการเล่นกีฬามากขึ้นเพื่อสร้างนักกีฬาในสถานศึกษาพัฒนาให้มีทักษะความสามารถสู่ความเป็นเลิศของกีฬาในระดับจังหวัดระดับภาคระดับชาติแล้วก็พัฒนาต่อเนื่องไปสู่ระดับอาชีพด้วยแล้วก็จะเป็นขวัญกำลังใจในการพัฒนาตนเอง เกิดเครือข่ายในชุมชนและก็หน่วยงานภาครัฐและก็เอกชนเพื่อการพัฒนาด้านกีฬาในพื้นที่ร่วมกันอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ยังมีการสร้างความรักความเข้าใจความสามัคคีลดความขัดแย้งอันนี้ก็ถือว่าเป็นการสร้างสันติภาพแล้วก็สร้างความสามัคคีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันระหว่างเยาวชนประชาชนแล้วก็เจ้าหน้าที่ของรัฐอีกด้วยนะคะ ซึ่งว่าเป็นส่วนที่สำคัญมากมายทีเดียวค่ะ อีกเรื่องราวนะคะที่จะมาส่งต่อกันในช่วงท้ายของรายการใต้สันติสุขในวันนี้นะคะนั่นก็คือ ทีมงานชีวิตดีๆที่ชายแดนใต้เนี่ยส่งข้อมูลตรงนี้มาให้ขอบคุณทีมงานชีวิตดีๆที่ชายแดนใต้นะคะจากทีมงานสำนักประชาสัมพันธ์จังหวัดสตูลนะคะส่งเรื่องราวสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยแลนด์มาร์คแห่งใหม่จังหวัดสตูลค่ะ ซึ่งทีมงานชีวิตดีๆที่ชายแดนใต้ก็พาไปรู้จักจุดเช็คอินแห่งใหม่ในจังหวัดสตูลแห่งนี้นั่นก็คือป่าสนเมืองสตูลหรือว่าแหลมสนเมืองสตูลนั่นเองค่ะท่านผู้ฟัง สำหรับป่าสนเมืองสตูลนะคะตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 4 บ้านสนกลางตำบลแหลมสน อำเภอละงูจังหวัดสตูลค่ะก็เป็นสถานที่ยอดฮิตในจังหวัดสตูลนะคะซึ่งขณะนี้ก็ต้องเรียกได้ว่าเป็นการยอมรับของนักท่องเที่ยวมากมายทีเดียวเพราะว่านักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายรูปเช็คอินกันกับวิวทิวสวนสนทอดยาวทีเดียวนะคะตัดกับพื้น เป็นพื้นหญ้าสีเขียวให้อารมณ์เหมือนกับว่าอยู่ในต่างประเทศอย่างสวิตเซอร์แลนด์เลยทีเดียวค่ะท่านผู้ฟังคะ จนสถานที่ดังกล่าวเนี่ยเป็นที่เรียกขานกันในหมู่นักท่องเที่ยวว่าสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยบางคนก็เรียกว่าสวิตเซอร์แลนด์แดน บูโบยค่ะ สำหรับพื้นที่สวนสนแห่งนี้นะคะก็มีเนื้อที่ประมาณ 21 ไร่ค่ะท่านผู้ฟังอยู่ติดกับ ชายหาดบ้านแหลมสนแล้วก็บ้านบูโบยแต่เดิมเนี่ยก็เป็นพื้นที่สำหรับเลี้ยงโคของชาวบ้านแล้วก็จะปลูกต้นสนไว้นะคะเพื่อที่จะกันคลื่นลมในช่วงของฤดูมรสุม จุดไฮไลท์เช็คอินที่นักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายรูปกันก็คือการถ่ายภาพจากมุมสูงแล้วก็ได้บรรยากาศของทุ่งหญ้าแล้วก็ทิวสนเรียงรายสวยงามทีเดียวลักษณะมองดูแล้วก็เหมือนกับประเทศสวิตเซอร์แลนด์อย่างไงอย่างนั้นเชียวเลยทีเดียวค่ะท่านผู้ฟังก็ทำให้มีนักท่องเที่ยวหลายคนคิดไอเดียเก๋ๆเพื่อที่จะสร้างความพิเศษในการถ่ายภาพบางคนก็เตรียมอุปกรณ์มาต่างๆเพื่อที่จะตกแต่งให้ได้บรรยากาศแบบสวิตเซอร์แลนด์ อย่างลงตัวนะคะอย่างเช่นบางคนก็นำผ้าปูพื้นตะกร้าหมวกร่มแก้วน้ำผลไม้ลักษณะกับคล้ายกันมาปิกนิกนะคะบางคนก็แต่งชุดจัดเต็มมาเลยทีเดียวค่ะเพื่อที่จะมาถ่ายรูปโดยเฉพาะ ก็มีทั้งที่มาเป็นครอบครัวแบบคู่รักแล้วก็ทำให้บริเวณทิวสนดังกล่าวเนี่ยคึกคักอย่างมากเลยทีเดียวครับผู้ฟังโดยเฉพาะวันหยุดก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาถ่ายรูปไม่ต่ำกว่าวันละ100คนเมื่อถ่ายรูปกันเสร็จแล้วก็จะไปนั่งพักผ่อนใต้ต้นไม้คือใต้ต้นสนนั่นแหละนะคะริมชายหาดทำให้ร้านค้าบริเวณดังกล่าวเนี่ยคึกคักขึ้นมาเลยทันทีค่ะท่านผู้ฟังอันนี้ก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับคนในท้องถิ่นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะก็ต้องฝากไปถึงท่านผู้ฟังนะคะว่าถ้าหากใครได้มีโอกาสไปเยือนดินแดนถิ่นสตูลก็อยากจะเชิญชวนให้กับทุกๆท่านนะคะไปที่แห่งนี้กันเลยทีเดียวนะคะใครที่หลงใหลการถ่ายรูปกับสถานที่ที่ประทับใจก็สามารถเยี่ยมชมแล้วก็สัมผัสบรรยากาศสวิตเซอร์แลนด์แดนบูโบยที่บ้านสนกลางตำบลแหลมสนอำเภอระงูจังหวัดสตูลในที่แห่งนี้ได้นะคะช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดค่ะท่านผู้ฟังก็ 7 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกานะคะก็คือ 7 โมงเช้าถึง 9 โมงเช้านั่นแหละแล้วก็ช่วงบ่ายๆก็ 4 โมงครึ่งถึง 6 โมงเย็นฟังแล้วก็สนใจอยากจะไปเที่ยวไหมล่ะ <laughs> จริงๆแล้วในพื้นที่ทุกพื้นที่นะคะต่างมี เขาเรียกว่าอะไรแลนด์มาร์คต่างๆเกิดขึ้นมากมายสุพรรณบุรีของเราก็มีแลนด์มาร์คหลายที่ที่ผุดขึ้นนะคะแต่ว่าแต่ละที่ล้วนแล้วแต่เกิดให้ ก่อให้เกิดมีอาชีพมีรายได้ให้กับชุมชนนะคะสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนเพราะฉะนั้นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในยุคของโควิด -19 ก็ยังคงอยู่ใครที่บอกว่าถ้าเปิดประเทศให้คนมาเที่ยวแล้วเนี่ย จะนำเชื้อโรคเข้ามาหรือเปล่า กาดอย่าตกค่ะท่านผู้ฟังกาดอย่าตกนะคะไปไหนก็อย่าลืมค่ะสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะคะก่อนที่จะออกจากบ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นหน้ากากผ้าหรือว่าหน้ากากทางเลือกนะคะสามารถที่จะสวมใส่ได้ตลอดเวลาแล้วก็อย่าลืมล้างมือบ่อยๆนะคะด้วยแอลกอฮอล์เจลหรือว่าจะล้างมือด้วยสบู่ก็ได้แล้วก็รับประทานอาหารที่ร้อนนะคะมีช้อนส่วนตัวไปด้วยนั่นสำคัญที่สุดค่ะยังไงก็กาดอย่าตกนะคะอยากให้ท่องเที่ยวอย่างมีความสุขในประเทศไทยของเราค่ะท่านผู้ฟังคะวันนี้ช่วงของรายการใต้สันติสุขหมดเวลาลงแล้วค่ะขอบคุณทุกการติดตามรับฟังนะคะเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้าลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ